ค่ะผลเรตติ้งละครช่องเจ็ดทั้งก่อนข่าวและละครหลังข่าวนะคะ เจอกันค่ะกับการรายงานผลเรตติ้งละครของทางช่องเจ็ดประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรตติ้งที่จะรายงานในครั้งนี้ค่ะ เป็นเรตติ้งที่ออกอากาศวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กับละครพยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบ อี พี ยี่สิบแปด ค่ะ และละครป้อมปางบรรพ์ อี พี สิบสอง ค่ะ เรตติ้งที่รายงานในวันนี้ค่ะ เป็นการรายงานจากทางต้นสังกัดนะคะ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society ค่ะ ไปเริ่มที่ละครก่อนข่าวกันเลยค่ะ กับละครพยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบ อี พี ยี่สิบแปด ค่ะ ทางต้นสังกัดค่ะได้มีการลงรูปภาพผลเรตติ้งค่ะ พร้อมแปะแคปชั่นว่า สุดที่รักของนายฮีโร่ พยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบ อี พี ยี่สิบแปด ห้าจุดสี่ เย็นนี้ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ตอนก่อนจบห้ามพลาด สืบวุ่นชุลมุนรัก กันต่อค่ะกับละครหลังข่าวค่ะ ป้อมปางบรรพ์ค่ะ ทางต้นสังกัดค่ะลงรูปภาพผลเรตติ้งค่ะ และแปะแคปชั่นว่า ด้วยรักและปกป้อง ป้อมปางบรรพ์ อี พี สิบสอง สามจุดสอง คืนนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที แก้กรรมกันต่อ ลิขิตรักรอยอดีต ช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามห้า ว่าค่าเรตติ้งปังทั้งสองเรื่องเลยนะคะ ตามชมและให้กำลังใจนักแสดงกันต่อค่ะ เย็นนี้พยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบค่ะ ตอนก่อนจบแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะถึงตอนจบแล้วนะคะ สำหรับละครพยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบค่ะ และละครป้อมปางบรรพ์ค่ะ ตามต่อคืนนี้ค่ะ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ทางหน้าจอช่องเจ็ดค่ะ